เราขายมา ห้า วันยอดขายอันดับหนึ่งยอดขายโลกอันดับหนึ่งห้าวัน
เชฟหวานมาก เคยดุใครไหมคะ
เคยค่ะเคย
ปิดวิญญาณเหรอคะ
เป็นวิญญาณครับ
กินแล้วตายเลย
<laughs>
คุณแม่จะวีนไหมวันเนี้ย
ไม่วีนยังไม่วีน <laughs> ยังไม่วีนนะ
หอยคือเป็นตัวเลยถูกไหมคะ
ใช่ครับ
หอม
เรียบร้อยค่ะ ใส่ท็อปปิ้งได้ทุกอย่างเลยไหมคะ
ได้ ที่เห็นนี้คือไม่ใช่มือสั่นนะ คอลลาเจนมันเด้ง
อร่อย
อร่อย อร่อยอร่อย
เตือนแล้วนะ
นี่
Tangtang Channel
สวัสดีค่ะ ทุกคนอยู่กับ Tangtang Channel ไม่ต้องแปลกใจนะ อันนี้คือไมโครโฟนนะคะ พอดีมีไมโครโฟนอันนี้ แต่ใช้ไม่ได้ <laughs> ต้องใช้ไมค์มือถือแทนทุกคนวันนี้ค่ะ ตังๆพาทุกคนมาเที่ยวทาดา Heliconia Food Festival นะคะ คืออยากจะบอกว่าเป็นแฟนคลับของรายการ MasterChef เชฟกระทะเหล็กก็มีดูบ้างนะคะ Top Chef ก็มีดูบ้าง แต่ว่าถ้า MasterChef เนี่ยชอบดูมากๆทุกคน แล้วพิสูจน์ยังไงว่าดู ถ้าแฟนพันธุ์แท้นะคะ จะต้องรู้ว่าเป็นแบบ Heliconia H Group <laughs>
Heliconia H Group.
เหมือนปะ คือดูทุกเทปก็คือทำเสียงปิดแบบนั้นตลอดเลยอะวันนี้นะคะที่นี่เนี่ยเขาจัดงานที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะ แต่ว่าตอนที่เรา on air ก็คือน่าจะจบงานแล้ว เพราะว่าเขาจัด สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ สิงหาคมนะจ๊ะ แต่ว่าไม่เป็นไรเก็บความอร่อยมาฝากนะคะ ที่งานนี้เนี่ยจะมี สาม โซนด้วยกันนะ มีโซน A B C ซึ่งก็คือของหวาน main course หรือว่าอาหารหลักแล้วก็อาหารว่างนั่นเองนะคะ ซึ่งด้านขวามือของเราก็คือซี่โครง <laughs> พาไปดูซี่โครงมนุษย์นิดนึง อันนี้ก็จะมีอยู่ข้างในด้วยนะคะ ก็คือตอนนี้แล่เนื้อไปหมดแล้ว เหลือแต่กระดูกไว้ข้างนอก ข้างในเนี่ยจะเป็นทำเนื้อ <laughs> ไม่ใช่ คืออันนี้จะเป็นแนว Caribbean Town ค่ะ ซึ่งคอนเซปต์ของเขาก็คืออาหารว่างที่จะเอาวัตถุดิบมาจากท้องทะเลลึก ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่โซน C นะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาเริ่มโซน C กันก่อนค่ะ โซน C เนี่ยก็คือ Caribbean Town เออ ก็จะดูแบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะ Pirate of the Caribbean เป็นแนวแบบว่าโจรสลัดนิดนึง โซนนี้จะเป็นโซนวัตถุดิบที่มาจากท้องทะเลจ้ะ เออ ก็คืออย่างที่เห็นว่าคนเยอะมากๆ มากๆ แบบมากที่สุดทุกคน ซึ่งที่เนี่ยเขาจะมีการแข่งด้วยนะว่าใครเป็นแบบว่าร้านยอดขายดีกับร้านที่ยอดขายแย่ ซึ่งตังอ่ะแอบไปส่องมาแล้วว่าณชั่วโมงนี้นะคะเชฟบิ๊กคือเชฟที่ขายดีที่สุด สวัสดีค่ะ หนูเคยไปกินตรงพระรามสามหรือพระรามสี่อ่า วันนี้มีอะไรแบบว่านำเสนอคะ
อ่าก็มีหมูกรอบปิดวิญญาณนะครับ
ปิดวิญญาณเหรอคะ
ปิดวิญญาณครับ
กินแล้วตายเลย
<laughs> แล้วก็ขนมจีบกุ้งนะครับมังกุ้งกระจกซาลาเปาส้มแดง แล้วก็ข้าวเปาฮื้อนะครับ แล้วก็ซาลาเปาเปาฮื้อครับ
หนูใส่ทรัฟเฟิลงั้นเอาซาลาเปาทรัฟเฟิลอันนึง แล้วก็หมูกรอบฮ่องกงค่ะ เห็นบอกว่าอันเนี้ยมันมีการแข่งขันด้วยใช่ไหมคะเชฟ
ครับผมใช่ครับมีการแข่งขันทำยอดขายครับ ถ้ายอดขายเราตกต่ำกันเราก็จะโดนบีสออก
แล้วเราเขาจะทำยังไงกับคนแพ้อะคะ
คนแพ้ก็อยู่ก็ต้องไปนั่งเช็ดน้ำตา
อ๋อ ก็คือเป็นการแข่งขันกันไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหานี้
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็จะมีแบบว่าคนที่ได้ top five ข้างข้างหน้าเนี่ยก็จะเอาอาหารของเขาเนี่ยไปผลิตขายทั่วประเทศไทย
อ๋อ
แล้วเราก็จะมีส่วนแบ่งการตลาดตรงนั้นครับนี่นะครับเป็นซาลาเปาทรัฟเฟิลข้างในนี่เป็นเป่าฮื้อนะครับ เสร็จแล้วนี่อันนี้เป็นซอสไข่เค็มนะครับ
แต่ว่าหอยคือเป็นตัวเลยถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ที่เห็นตรงกลางเนี่ยไม่ใช่เห็ดฟางนะทุกคน เป็นหอยเป๋าฮื้อ
คือลูก ลูกค้า ลูกลูกค้ามาเนี่ยก็จะมาว่าผมบอกว่าขายได้ไงสองร้อยไม่เชื่อเราว่าจะเป็นตัว
อืม เราเป็นแบบไทยสไตล์ อร่อย อร่อย ตัวหอยมีความหนึบแล้วก็แบบหอมกลิ่นทรัฟเฟิลแล้วก็แป้งนุ่มมาก เรื่องแป้งไม่หนาเกินไป อันนี้คือหมูกรอบปิดวิญญาณ หอม ตัวหมูอะก็คือจะยังนิ่มแล้วก็จะฉ่ำน้ำอยู่ คือแบบไขมันปิ้นปิ้นอย่างนี้เลยอะ เฮ้ยจ่ายเงินก่อน <laughs> เชฟบิ๊กเอาอะไรมามั่งหนูอะเคยไปกินแล้วอยากทำแต่ไม่อยากกินใช่ แล้วก็ชอบ beef Wellington มากเลย
ใช่เลยพอดีว่า
ไม่ได้เอา beef Wellington มาผมจะยกขโยงมาทั้งหมดเลย signature ผมไม่ว่าจะเป็นสปาโคตรปู มันบดสูตรมิชลินสองดาว มันบดทรัฟเฟิล grilled cheese aero crispy skin แซลมอน
เราขายมาห้าวันยอดขายอันดับหนึ่งยอดขายโลกอันดับหนึ่งห้าวันเราเราพูดว่าขี้โมไม่ได้เพราะถ้าขี้โมต้องทำไม่ได้จริงอันนี้เราทำได้จริงเราไม่ขี้โม
เรื่องจริงเออ เอ อ งั้นเราเอาเป็นสปาโคตรปูกับ truffle mashed potato แล้วกัน
โอเคได้เลยครับ
วันนี้มาเป็นเราอยู่ในโซนคาริเบียน เพราะฉะนั้นอาหารของพี่อ๊อฟก็จะเป็นในในสไตล์คาริเบียน
อ่ะ
ก็จะมีตั้งแต่เม็กซิกันแล้วก็จาเมกัน
ค่ะ
ครับผมเม็กซิกันก็จะเป็นพวก
อ๋อ
ceviche นะครับผม
ซวีเจมาแล้วหนึ่งศัพท์ยากมาก แปลเป็นไทยให้หน่อย
ceviche ceviche ก็เหมือนกับยำกุ้งเม็กซิกัน
อ๋อ
นะครับผมและอีกตัวหนึ่งเป็น tostada
tostada ศัพท์ที่สอง
tostada ก็คือทาโก้เปิดหน้า
อ๋อ
โอเค
อาทาโก้ปกติจะเป็นห่อๆแบบนี้ใช่ไหมคะ
อ่า ตัวนี้เป็นทาโก้กรอบแต่เปิดหน้าเขาเรียกว่า
อ่าเปิดออกมา
ใช่เขาเรียกว่า tostada อีกตัวหนึ่งเม็กซิกันเหมือนกันชื่อว่า elote
ค่ะ
elote ก็จะเป็นข้าวโพด
ถนัดแต่ erotic
elote จะเป็นจะเป็นข้าวโพดจะเป็นจะเป็นข้าวโพดที่ข้าวโพดต้มนะครับผมแล้วก็แล้วก็
elote
dressing ด้วยมายองเนส sour cream แล้วก็ Parmesan cheese แล้วก็เพปริก้าอร่อยมาก และที่สำคัญมีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวของไฮไลท์ในในในบูธของเราก็จะเป็นตัวของอัมพวากะทิ
อัมพวา
กะทิอัมพวาครับผมตัวกะทิอัมพวาผมพี่อ๊อฟทำเป็นตัว Jamaican rundown ก็จะเป็นข้าวอบกะทิกับกุ้งอบกะทิรวมกัน
อืม โอเคค่ะ เราสับเสิร์ฟอะไรไม่ถนัดกินอย่างเดียว
ที่หนึ่งเดียว
เอาอัมพวาเมื่อกี้มาอันนึงได้ไหมคะ
ได้ครับผมอัมพวาหนึ่งที่ครับ จริงๆ ชื่อเมนูว่ายำข้าวคาริเบียนกุ้งกะทิข้าวยำข้าวยำคาริเบียนกุ้งกะทิ
อ่ะเชฟก็จำผิดไม่เป็นไรเจ้ากัน
เพราะว่าพูดภาษาอังกฤษอย่างเดียวไม่ได้พูดภาษาไทยข้าวยำคาริเบียนกุ้งกะทิ
อ๋อ
อย่าข้าวยำ
อ่ะเอาภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ
เอ่อก็เป็น coconut rice rundown shrimp
ยากกว่าเดิมปะ <laughs> อุ้ยนี่ไงกุ้ง
<laughs>
เป็นกุ้งแบบกุ้งตัวเล็กตัวน้อยนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นแนวแบบว่าคาริเบียนเม็กซิกัน ไม่รู้จำไม่ได้ อืม มันเป็นยำที่แบบไม่เหมือนของไทยอ่ะกินแล้วจะรู้สึกแบบสดชื่น แต่ว่าจะออกสไตล์แบบว่าอเมริกันอเมริกัน นี่คือแค่บูธแรกเองนะ เดี๋ยวเราไปเดินดูดูก่อนนะคะ ไม่รู้วันนี้จะกินไหวหรือเปล่า เพราะว่ายังไงก็ต้องไปของหวาน <laughs> คือรู้สึกว่าอยากกินไปหมดเลยอ่ะ แต่ฉันจะกินไม่ไหว แล้ววันนี้เบิกงบมาเท่าไหร่ หมดตั้งแต่ร้านแรกแล้วปะ เราไป main course เลยปะอ่ะไป main course เลย ไม่ทักหน่อยเหรอ <laughs> editor ต้องตัดต่อแล้วนะ อันนี้คือโซน B แล้วนะคะ เป็น main course ทุกคน ซึ่งธีมของเขานะคะ ก็คือการทำความสะอาดนั่นเองนะคะ คุณกำลังประสบปัญหาไม่ใช่ <laughs> คือธีมของเขาก็คือโลกเวทมนต์ วิธีการเข้าก็คือต้องไปที่ชานชาลาเศษสามส่วนสี่นะคะ แล้วก็ วิ่งเข้าไปเลย อุ้ยมันเป็นธีมเวทมนต์จริงๆนะ อันนี้ขายอะไรมั่งคะ
เป็นคอหมูอบน้ำผึ้งครับ กับข้าวหุงทรัฟเฟิลครับ แล้วก็มีตัวไข่ทรงเครื่องครับ
อ๋อ งั้นเราคอหมูอบน้ำผึ้งหนึ่งที่ค่ะ
ครับเอหมูล้วนนะ
ค่ะ เดี๋ยวอีกสามวันมาเอา
ได้ครับ เดี๋ยวจะเอาหมูดองไว้ให้ครับ
เป็นไงคะ ขายดีไหมคะ
ดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูพิเศษด้วยเป็นยำขนมจีน ขอบคุณมากครับ
อ๋อไม่เอาขนมจีนแล้ววันนี้เชฟหนูของเราก็คือเซ็กซี่
มาเอาเอาสติกเกอร์แปะไว้แล้วนะ
มัน อ๋อ เบลอเบลอไว้แล้วใช่ปะ
เบอร์ไว้แล้ว เบอร์ไว้แล้ว
ไม่ทำอาหารมันร้อนไง มันก็อาจจะต้องแบบต้องการรูระบายนิดนึง
ร้อนเหรอ นี่ ร้อนเหรอเนี่ย หัวระเบิดอยู่เนี่ย เย็นจ้ะ
มาในคอนเซปต์ชุดอะไรอะคะวันนี้
อยู่บ้าน
อุ้ยอ๋อนี้อยู่บ้าน เบาๆ คุณแม่จะวีนไหมวันเนี้ย
ไม่วีนยังไม่วีน <laughs> ยังไม่วีนนะ
กรรมการเนี่ยบอกว่าไม่อร่อย
ฝ้ายครับ เพราะว่าผมชิมแล้วมันอร่อย
ขอบคุณนะคะ หนูเพิ่งเห็นว่าในเมนูมีเนื้องูด้วย
เป็นชื่อที่เราตั้งขึ้นมาใหม่คล้ายๆกับทีมงานที่นี่ก็คือเป็นเนื้องูบาซิลิส ถ้าเกิดดูจริงๆ มันจะมาจากโลกเวทมนต์ทั้งหมดชื่อเมนู
อ๋อ คุณแม่เองก็มาจากโลกเวทมนต์ด้วย
ใช่ ใช่โลกมโน
ไม่เราตกลงเนื้องูจริงๆ คืออะไรก็คือเนื้อหมู
<laughs> ใช่
มาลองชิมลองชิม แต่ว่าเนื้อเขาดูชุ่มฉ่ำอยู่นะเนี่ย อืมไม่ร้อนนุ่มมาก อุ้ยน่าไปเอาข้าวเลยอ่ะ ที่เห็นนี้คือไม่ใช่มือสั่นนะ คอลลาเจนมันเด้งอืมดีอ่ะ เราอยู่กับเชฟอาแล้วนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ เชฟไม่ตอบเลยอ่ะทำไมนี้เชฟดูตัวเล็กๆโหอันนี้คือธีมแบบว่าแฮร์รี่พอตเตอร์จริงๆนะ มีเหมือนแบบลูกควิดดิชด้วยอ่ะ Golden Snitch Egg นะคะ เอาวันนี้แม้มัสมั่น Holy Juice Portion นะคะ จริงๆ เมนูที่เด่นที่สุดเลยคืออันไหนคะ
เด่นที่สุดตอนนี้นะครับคิดว่าเป็นสองตัวนี้ครับ แต่ถ้า best seller ของเราคือตัวนี้ครับ
อ๋อ อันนี้คือขายดีที่สุด
ใช่ครับ
หนูเอาอันนี้
โอเค
<laughs> ถามทำไม
กลับบ้านดีครับ
ตอนนี้อันดับเป็นไงบ้างคะ
วันนี้ยังไม่ติดแต่ปกติจะติดอันดับหนึ่งในสิบทุกวันครับ เชื่อว่าเดี๋ยวไม่เกินชั่วโมงนี้
อ๋อ
เดี๋ยวก็ได้เห็นอยู่
นี่นี่
แน่นอน
ขอบคุณค่ะ อย่าบอกนะ ว่าแถวนั้นก็คือ <laughs> แถวนั้นก็คือเชฟป้อมใช่หรือไม่
โอ้ my god
เตือนแล้วนะ นี่ เตือนให้ไป เราควรแค่นี้เพราะว่าแถวยาวมากจริงๆนี่แต่ว่าที่เราเห็นในเมนูมันจะดูเป็นแบบถ้วยๆใช่ไหมแต่ว่าตังก็เข้าใจว่ามันน่าจะแบบเสิร์ฟยากนิดนึงก็เลยมาเป็นแบบนี้แทนนะคะ จะแบบว่ามัสมั่นกินกับโรตี แต่ว่าอันนี้เขาก็คือเปลี่ยนมาเป็นแบบว่าครัวซอง แล้วก็คือหมวกคัดสรร
แตกแล้ว
นี่คือที่มาของสำนวนไทยเละเป็นโจ๊กนะคะ เราจิ้มจุ้มจิ้มไปเลยแล้วกัน อร่อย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  ไก่นุ่มมาก มันแบบมันมีความแบบหวานหวานใช่ป่ะ แล้วก็แบบตัดเปรี้ยวนิดนึง แล้วแบบอุ่นๆ ไก่ก็นุ่มๆอ่ะทุกคน ครัวซองก็คืออร่อยมากอืมมาที่โซนสุดท้ายนะคะ แต่เป็นโซน A และนี่ก็คือดินแดนแห่งเทพนิยายค่ะ ก็จะเป็นธีมแบบว่า Alice in Wonderland อะไรประมาณนี้นะ ให้ทายว่าเรามาโซนเนี้ยเราจะกินกี่ร้าน <laughs> คือแบบของคาวก็แบบ อ๋อ ของคาว ของคาว ของหวานนี่ก็แบบอุ๊ยอะไรอยากจะบอกเชฟตั้มไหมคะ
พี่ตัง
เนี่ยได้เจอตัวจริงแล้ววันนี้
หนูชอบเขามากเลยค่ะพี
อุ๊ย่เขายิ้มให้บางปอนด้วยนะ
เขายิ้มตลอดเลยอ่ะ เขาเขินแน่เลย
มีอันไหนแนะนำบ้างไหมคะ
ถ้าแนะนำตอนนี้จะเป็นตัวนูเทลล่าค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะ แล้ว Mad Hatter คืออะไรอะคะ
ตัวนี้จะเป็นแมคคาเดเมียกับบัตเตอร์สกอตซอสค่ะ
อ๋อ เป็นแนวคาราเมลใช่ไหมคะ งั้นเอา Mad Hatter ชิ้นหนึ่งค่ะ นี่ก็จะเข้าธีมนะ มีแบบ Queen of Heart Fall in Wonderland นะคะ อ๋อ มันก็คือร้าน Brioche from Heaven นะคะ ซึ่งมีหน้าร้านด้วยทุกคน แต่ตังอะยังไม่เคยไป แต่ว่ามีแต่คนบอกว่าอร่อย แล้วก็แบบน่าไปถ่ายรูป เดี๋ยวเราไปชิม อ่ะ อันนี้เรามาชิมนะคะ Brioche อื นุ่มมากแต่ว่าไม่ได้หวานจนเกินไปอ่ะแบบหวานน้อยๆคนที่ไม่ชอบหวานก็กินได้แต่ว่ามีความหอมเนยแบบหอมแบบ butter มากๆนี้มีอะไรมาเสนอบ้างคะ
วันนี้ก็มีเอ่อน้ำเปลี่ยนสีนะคะ เป็นส้มฉุนเปลี่ยนสี มีครอฟเฟิลค่ะกับไพ่ทานได้ แล้วก็มีไอศครีมช็อกโกแลตที่ทานกับไพ่ทานได้เหมือนกันค่ะ
ไพ่ทานได้เหรอคะ
ไพ่ทานได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ
อันนี้ก็คือสามารถทานตัวไพ่ได้เลย
จริงแล้วตอนแรก เรียบร้อยค่ะ ใส่ท็อปปิ้งได้ทุกอย่างเลยไหมคะ
ได้อันนี้คือหอม
หอมแดงเจียวค่ะ
อ๋อ
ข้างบนเนี่ย inspire มาจากส้มฉุนเป็นขนมไทยโบราณนะคะ เรียกส้มฉุนนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
คือแค่เห็นเชฟแก้วก็รู้สึกหวานแล้วอะ <laughs> เชฟหวานมากเคยดุใครไหมคะ
เคยค่ะ เคย
หวานมากจริงขอบคุณค่ะได้เลยค่ะ ปามอนคิดว่าข้างหลังเป็นเป็นแต้มอะไร
หนูว่า
ขอจั่วเพิ่มค่ะ ขอจั่วเพิ่มเพราะว่าแต้มเดียวเองเกด แต่ว่าเชฟบอกว่าอันเนี้ยกินได้แต่มันดูแบบว่าเป็นกระดาษมากเลยนะ แบบเป็นเนื้อกระดาษมากๆ
กินได้จริงไหมอ่ะ ไอศครีม
มันมีอารมณ์เหมือนแบบว่าแป้งแป้งไอเนี่ยแป้งข้าวเกรียบว่าวแต่ปกติข้าวเกรียบว่าวมันต้องแบบกรอบๆใช่ปะแต่นี้คือมันไม่กรอบอ่ะแล้วมันเหมือนกระดาษมากๆอะออนโหลดอันนี้เป็นไอติมช็อกโกแลต มันผสมอะไรบางอย่าง กุหลาบเหรอ แอบถามดีกว่าถ้าฉันถูกเนี่ยฉันจะไปลงมาสเตอร์เชฟซีซั่น
ก็ตอบ
เชฟแก้วค่ะนี่เป็นช็อกโกแลตผสมอะไรไหมคะ
อันนี้เป็นช็อกโกแลตผสมเชอร์รี่ค่ะ เป็น Black Forest ค่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะเป็นเชอร์รี่ <laughs> กุหลาบของฉันก็คือผิดค่ะ <laughs> ไปไปกินต่อทุกคนก็คือปังปอนชอบเชฟแหละใช่ไหม เขาลากหนูมาตั้งแต่อยู่ตรงกลางหนูก็แบบอย่าเพิ่งไปหนูยังกินไม่หมดเลย
มาดูก่อนครับ มาดูก่อนครับ
เดี๋ยวอันนี้ให้ปังปอนสัมภาษณ์แล้วกัน แต่แกเข้ามาเร็วมากแกเหมือนไม่อยากเข้า
สวัสดี
แป๊บนึงแป๊บนึง ผักติดฟัน
ขายทุกอย่างที่เป็นชาเขียวครับผมผมนำเข้าผงชาเขียวมาเองครับ
โอ้
แล้วเอานี้ก็เลยเป็นขนมที่มาจากชาเขียวทั้งหมดเลยครับ
โอเคเอ่อแนะนำเป็นอันไหนดีคะ
ตัวแมลลินกับโดนัทครับ ก็จะมาใหม่ทุกวันเลยครับ
อ๋อ งั้นเราเอามัทฉะบอมแล้วกันค่ะนี่
ได้ครับชิมเลยตัวนี้โฮจิชะครับ ตัวนี้มัทฉะ
ตอนนี้อะค่ะพี่
ใช่จะเป็นชาเขียวคั่วครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากพี่ตังมันกลิ่นชาเขียวจริงๆอ่ะ
หมายถึงผักไหมเมื่อกี้
พี่ตังชิมเร็วอร่อย
อ่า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 วิแต่เขียวแบบเขียวเลยนะ อืม มันจะรู้สึกเหมือนแบบเป็น soft cream ที่มีความเป็นแบบเนื้อน้ำแข็งอ่ะ
ใช่พี่ตัง
มันจะแบบหวานน้อยแล้วก็นมน้อยๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จะแบบว่าเน้นเข้มข้นนะครับ
นี่เห็นไหม
ไม่หวานมาก เพราะว่าคนไทยไม่ชอบหวานเกินกลิ่นตัวโฮจิก็จะเป็นกลิ่นชาคั่วหอมๆครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ อืม
จะไม่เหมือนกัน
ใช่ มันจะแบบรู้สึกถึงชาไม่ค่อยเป็นนมเท่าไหร่ เป็นแบบเกล็ดน้ำแข็ง
ใช่
อร่อยอร่อยขอบคุณค่ะ
เบาๆครับผม ขอบคุณครับ
<coughs> เคลียร์คอก่อน <laughs> กินแบบขนมปังไอติมน้ำหวานเค้กโดนัทก็คือ ไขมันพอกคอแล้วตอนนี้นะคะ อ่ะทุกคนนี่ก็คือ สาม โซนนะ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าตอน on คลิปเนี้ยก็คือน่าจะหมดแล้ว ก็คือเขาจัด สิบเอ็ดถึงยี่สิบ สิงหาคมนะคะ แต่ว่าใครที่ได้มาเดินที่นี่แล้วก็น่าจะรู้ โอ้มอไซค์ และนี่ก็คือบรรยากาศนะคะ งาน heliconia food festival ซึ่งเรามาเอง จ่ายเอง no sponsor นะจ๊ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด subscribe แล้วก็ใครมีค่าขนมเล็กๆ น้อยๆ ก็สามารถ Super Thanks มาได้นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว่าตังๆจะพาไปกินไปลุยไปชิมอะไรอีกนะคะ บ๊ายบาย